ผม
วันนี้มาครั้งที่สามแล้วเนาะ
ครับ
ครับ มันเปลี่ยนแปลงจะใดพ่องครับ ของเฮา
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับหมอจากที่นอนหงายไม่ได้นะตอนนี้นอนหงายได้ครับ
นอนหงายไม่ได้ เมื่อก่อนนอนหงายไม่ได้เนาะ
และ ไม่ได้ปวด
พอนอนหงายมันไปทับสะบักแล้วมันจะร้าวลงแขนเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ของเราก็คือมีอาการปวดคอบ่าไหล่
ครับ
ร้าวลงแขน
ครับ
มือชาใช่ไหม
มือชา
แล้วก็คอล็อกเนาะหันคอไม่ได้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้คือทุกอันมันเป็นไงบ้าง
ตอนนี้มันเริ่มคลายแล้วเริ่ม
ดีขึ้น เริ่มคลาย
นอนหงายได้ครับ
นอนหงายได้ครับ
ครั้งที่สองก็คือนอนหงายได้ละแต่ก็ยังมีปวด
อืม ครับ
ระดับลดลงมา
อ๋อลดลงมาละ
ครับผม
จากของเดิมปวดระดับไหนครับ
โอ้แรกๆนี้ระดับเก้าระดับสิบเลย
อืม ระดับ 90เลยเนาะ
ครับพอครั้งที่สองก็เหลือ
แล้วก็ครั้งที่สอง
สามเหลือสี่
เหลือ3เหลือ4
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราทำครั้งที่3น่าจะสบายขึ้นอีกเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่เราบอกว่าหัวมึนๆเนาะ
อ่าใช่
วันนี้ทำแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันโล่งขึ้น
โล่งขึ้นเนาะ
ตาชัดตาอะไรขึ้นแบบว่าครับ
โอ้ดีเลย ดีเลย
เหมือนกับอะไรนะอากาศมันเข้าได้เต็มที่
เออหายใจก็สบายขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะเหมือนทุกอย่างมันโฟลว์เนาะเลือดก็โฟลว์ดีขึ้นเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ดีเลยครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ3ครั้งความรู้สึกเรา
ผมว่าน่าจะ
อืม
เกือบเกือบ80-90นะครับผม
โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปกดเองด้วยเนาะ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวลองมา maintain อีกสัก2ครั้งเนาะ
ครับคุณหมอ
เออพอใจการรักษาไหมครับ
พอใจมากครับคุณหมอต้อง
มาจากลำปางเนาะ
ใช่ต้องขอบคุณหมอเต้หมอยุ้ยครับผม
ดีเลยครับ โอ้ยินดีเลยครับยินดีเลยครับขนลุกเลย
ครับ ครับ ครับผม
เนาะแต่เหมือนได้ชีวิตใหม่เนาะไม่งั้นทรมานนอนไม่ได้
ใช่ครับผม ใช่ ให้นอนเรานอนหลับเขาบอกว่านอนหลับกินอิ่มสบายได้
เออใช่ใช่ใช่จะได้ทำอย่างอื่นต่อได้เนาะ
ครับ ครับคุณหมอ
ยังไงรบกวนบอกต่อให้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับคุณหมอ
ขอบคุณครับ
จะมา บอกต่อให้เพราะว่าคนอื่นเขาเป็นเขาก็ทุกข์เหมือนกันเหมือนเราทุกข์นะเราก็อยากให้หายทุกข์จากตรงนี้
อืมทุกข์จริงนะ เออทุกข์ทุกข์จริงๆครับเนาะ
ครับผม
อ่าดีเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็ไปตัดหญ้า
อ่า
แบกเครื่องตัดหญ้า
แบกเครื่องข้างเดียวอ่า
เจ้า
ครับเรื่องครับ
แล้วก็นี่ก็มาตัดหญ้า
คือท่าทางเหมือน เจียดาบเหมือนเดิม
ยา
ใช่เหมือนเดิม
ครับ
อืม
อีกก็เนี่ย
แล้วคราวนี้
อาการมันก็
มันก็
มันต้องสะพายตรงนี้เนาะ
มาปวด ใช่ใช่มาปวดมาทับตรงนี้
ใช่ใช่
พอตรงนี้ปุ๊บเอาละเริ่มปวดตรงนี้ขึ้นมาอีกละ แล้วก็คอก็เอียงแฟนก็เอาละเป็นเหมือนเดิมอีกละ
ค่ะ อืม
วันนี้ไปดึงคอบ่หายแล้วเจ้า <laughs> บ่หายแล้วเนี่ยเปลี่ยน
อ
อ่า
อย่างนี้ไปเลย
ืม
อันนี้ก็เพิ่งไปดึงคอมาก็คือพอมีอาการปุ๊บก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาลไปที่หมอเซ็นมือแล้วก็เข้าห้องกายภาพอีกนะคะแต่ครั้งนี้บ่หาย
อืม ไปอันนี้ข้างล่าสุดนี่ไปเนี้ยมา
อืม
วันอะไร
วันไหนแล้วเนาะ
ไปวันจันทร์
กำลังไปนี่ก่อนจันทร์ที่ผ่านมานี่กะ
เจ้า
ใช่ครับผมไป
อ๋อ
จาน
ดึงคอมาแล้วก็เขาก็มีกระตุ้นไฟฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้ว ก่อนดึงคอนั้นมันก็เป็นปีแล้วเนาะแล้วหมอที่กายภาพมันก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ดึงมาเป็นปีแล้วก็ไม่ค่อยดีขึ้นลองไปหาทางอื่นดูไหม
ค่ะ
เลยไปหาหมอที่เกี่ยวกับกระด
หมอ กระดูก
อ๋อ
ูกคอ หมอออโธเนี่ยแหละค่ะ
เจ้า
ก็ หมอก็พูดแล้วว่ามันน่าจะเป็นแต่แกก็เคาะดูแหละมันก็มีแกบอกว่ามันน่าจะซับซ้อนเป็นหลายจุดน่าแต่ว่าน่าจะเป็นตรงบริเวณนี้แกก็เลยว่าแล้วแกปวดทนบ่ไหวทนบ่ไหวนอนก็แบบมัวนอนก็บ่หลับ
ส่วนมากจะปวดบริเวณไหนต้นคอใช่ไหมคะ
เจ้า
ต้นคอลงมาสะบักแล้วก็มาแขน
ต้นคอลงมาเนี่ยเจ้ามันล่างกัน
ก็คือทั้งซีกเลย
ทั้งซีกเลยครับ
อืม
เจ้า
ผมแต่ว่าไม่ลงข้างล่าง
แต่ ยังไม่ลงด้านหลัง
ไม่ลงข้างล่าง
ยังไม่เป็นอะไรเนาะ
ครับผมจะมาแค่
ยัง
อ๋อ
เฉพาะตรงนี้
ช่วงหลัง
เจ้า
ช่วงหลังช่วงคอแล้วก็ตรงแค่นี้
หมอ ค่ะหมอก็เลยช่วยบรรเทาด้วยอย่างก็พาแกบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผ่าผังผืดแกก็พาผังผืดตรงนี้ตรงมือเนี่ยค่ะคือไปพามาเมื่อพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเจ้า
อื ม
มันก็คลายลงไปได้นิดหน่อย
อืม
ก็เนาะ
ใช่พอมาได้นิดหน่อยแต่ก็ยังมีปวดลงมานี่อยู่
คลายลงไปได้นิดหน่อยแต่ก็กลับมาเป็นเห็นมั้ย แสดงว่า อืม
แล้วตอนกลางคืนมันจะปวดตรงนี้ครับคุณหมอปวดมากแล้วก็ต้องเอาแผ่นประคบร้อนประคบ
อืม
มันก็พอจะนอนได้ ครับ
โอเคจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เนี่ยค่ะเส้นทาง
เบาเบาลงครับผมแล้วก็มี
จากตอนที่มา
ครับ
กับรักษาเสร็จแล้วตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะแตกต่างกันยังไงบ้าง
คือเบา เบาเบาลงไปได้ก็
สมมติอาการปวด10
50 ก็
ตอนแรกมา
10นี่ก็ลดลงมาก็ เหลือ5ประมาณนี้ครับผมครับ
เหลือห้า อืม
50%ครึ่งหนึ่งเลย ก็ยกก็จะมีอย่างนอนเนี่ยนอนมันจะปวดไอ้ถึงเส้นสะบักเลยนะแต่ตอนนี้ก็
แต่ แต่เมื่อกี้ก็นอนได้นานขึ้นเนาะ
นอนได้ครับผมครับ แต่ถามว่าอย่างเราก้มอยู่เนี่ยมันก็จะมีแบบว่า เส้นมันตึงตึงขึ้นมาก็ยังมีอยู่บ้างครับผม
อ่า มันจะมีอยู่บ้างค่ะ เนี่ยอันนี้มันครั้งแรกอยู่เนาะ
ครับ
เจ้าอืม
แล้วถ้าเรายืดมาเนี่ย
ล่ำยังถ้าเรากด ซ้ำไปแหม เดี๋ยวมันพอเรากดไปแล้วไง
ครับ
เดี๋ยวมันจะจ้ำ
อืมครับแต่ก็มันก็เบาขึ้นนะครับคุณหมอครับ
เจ้า อืม
แต่นั่งจะอี้ยุ่ยกับหันว่ามัน บ่าแกยกขึ้นผ่อง ปีลองเทียบพออยู่กับหมาหัวนะอยู่ไม่ได้อยู่ พี่ลองนั่งปกติ
นั่งดีๆไม่ต้องเกรงอ่ะนั่งเฉยๆท่าทาง
ครับผม อืม
อืม
ยัง
มันยังเอียง
เออแต่ดีขึ้นหน่อยหนึ่งเจ้า
มันจะดีขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าขึ้นปกตินะ
ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง เจ้า ใจคอความเงียงของคอมัน
แม่นเพ่อมันตึงๆอยู่
อืม จ้ะอ่ะปกติอะมันจะเป็นอีนี่มันจะมาอีเจ้าหมอ
อ่า
อ๋อค่ะ
มันอันนี้มาอีแล้วก็อันนี้ก็ตกลง
แต่ประเดี๋ยวนี้ขอ
เจ้าอันนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
สื่อละ
ครับครับ
ใช่ไหม อืม
อืม ดีละดีละ
ลองเงยมันกำนะครับ ต้าวอยู่ก่อ น้อยลงแล้วก่อ
น้อยลง แต่ว่าพอปุ๊บ อันนี้มันปวดมาอยู่ครับ
เออ มันเป๋นหยัง แต่ว่าตรงนี้ มันเป๋นหยัง
ตรงนี้
แต่เบาแล้วเนาะ เออ ครับ มันเป๋นหยัง เดี๋ยวเฮารอหื้อมันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
ครับ
แล้วก็ตัดพังผืดไปเรื่อยๆ ครับ
ครับ
ไอ้ วันนี้แขวนแล้วยัง แขวนแล้วเนาะ
ครับ แขวนแล้ว
ไอ้ครั้งตี้แล้วตี้เฮาเยียะไปมันเปลี่ยนแปลงจาใดพ่องครับ
ก็ครั้งที่แล้วนี่อย่าง
ครับ
มันจะนอนหงายไม่ได้เลยครับ
นอนหงายบ่ได้
แต่ว่าครั้งนี้ ครับ ก็นอนหงาย นั่นแหละ นอนหงายได้
ตอนนี้นอนหงายได้แล้วเนาะ
ครับ
โอเค
อันนี้ก็จะมีปวด ครับ ลงมาแขน อยู่นิดหน่อยครับ
อยู่นิดหน่อยเนาะ แต่วันนี้ที่เราทำเบาขึ้นไหม ความรู้สึกเรา
เบาขึ้นนะครับ
เบาเนาะ โอเค แต่ว่าพอเราไปใช้ชีวิตประจำวันก็เลี่ยงนะ เลี่ยงก้ม เลี่ยงเงยนะ
ครับ
ไม่ต้องไปทดสอบมันเนาะ
ครับ
ให้มันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ก็คือครั้งที่แล้วนี่คือปวดกับชาเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ปวดชาเยอะ ขับรถไม่ได้เนาะ
ครับ
ครั้งนี้ขับรถได้แล้วเนาะ
ขับรถได้
ขับจากลำปางมาเลยเหรอครับ
ไม่ครับ สลับกันครับ
อ๋อ สลับกัน แต่เรารู้สึกว่าเริ่มใช้ร่างกายได้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ ดีเลย อ่ะ งั้นสู้ต่อเนาะ
ครับ
เริ่มรู้สึกเปลี่ยนแปลงระดับไหนละ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ ความรู้สึกเรา
50 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ ได้ 50 แล้วเนาะ ดีเลย ดีเลย เดี๋ยวมาทำครั้งนี้น่าจะเบาขึ้นอีก
ครับ
อ่ะ สู้ๆ นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้มาครั้งตี้สามแล้วเนาะ
ครับ
ครับ มันเปลี่ยนแปลงจาใดพ่องครับ ของเฮา
ดีขึ้นเยอะเลยครับหมอ จากที่นอนหงายไม่ได้นะ
นอนหงายไม่ได้ เออ เมื่อก่อนนอนหงายไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
พอนอนหงายมันไปทับสะบักแล้วมันจะร้าวลงแขนเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ของเราก็คือมีอาการปวดคอบ่าไหล่
ครับ
ร้าวลงแขน
ครับ
มือชาใช่ไหม
มือชา
แล้วก็คอล็อกเนาะ หันคอไม่ได้เนาะ
ครับ
เออ แล้วตอนนี้คือทุกอันมันเป็นไงบ้าง ดีขึ้น
ตอนนี้มันเริ่มคลายแล้ว
เริ่มคลาย
เริ่มนอนหงายได้
นอนหงายได้
ครั้งที่สองก็คือนอนหงายได้ละ แต่ก็ยังมีปวด
ครับ
ระดับลดลงมา
อ๋อ ลดลงมาละ
ครับผม
จากของเดิมปวดระดับไหนครับ
โอ้ แรกๆ นี่ระดับ 9 ระดับ
ระดับ 9 10 เลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ครั้งที่สอง
เหลือ 3 เหลือ 4
เหลือ 3 เหลือ 4
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราทำครั้งที่สามน่าจะสบายขึ้นอีกเนาะ
ครับ
เออ แล้วก็ที่เราบอกว่าหัวมึนๆ เนาะ วันนี้ทำแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันโล่งขึ้น
โล่งขึ้นเนาะ
ตาชัด ตาอะไรขึ้น
โอ้ ดีเลย ดีเลย
อะไรนะ อากาศมันเข้าได้เต็ม
เออ หายใจก็สบายขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะ เหมือนทุกอย่างมันโฟลว์เนาะ เลือดก็โฟลว์ดีขึ้นเนาะ
ครับผม
ดีเลยครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ สามครั้งความรู้สึกเรา
ผมว่าน่าจะ เกือบ 80 90
โอ้ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่เนาะ ครับ เดี๋ยวเราไปกดเองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวลองมาเมนเทนอีกสักสองครั้งเนาะ
ครับคุณหมอ
เออ พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจมากครับคุณหมอ
มาจากลำปางเนาะ
ใช่
ดีเลยครับ
ขอบคุณหมอเต้ หมอยุ้ยครับ
โอ้ ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับ ขนลุกเลย
ครับผม
เนาะ แต่เหมือนได้ชีวิตใหม่เนาะ ใช่ ไม่งั้นทรมาน นอนไม่ได้
ให้เรานอนหลับ เขาบอกว่านอนหลับกินอิ่ม
เออ ใช่ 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 จะได้ทำอย่างอื่นต่อได้เนาะ
ครับ
ยังไงรบกวนบอกต่อให้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับคุณหมอ
ขอบคุณครับ
บอกต่อให้ เพราะว่าคนอื่นเขาเป็นเขาก็ทุกข์เหมือนกัน
เราทุกข์ ทุกข์จริงนะ เออ ทุกข์ ทุกข์จริงๆ ครับ เนาะ ดีเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ